มาดูนะคะ บาร์ทรงสี่เหลี่ยมรุ่นฮิตของเราว่าประกอบยากไหมนะทุกคน นี่เลยนะคะ เราก็จะแยกชิ้นส่วนแบบนี้ เป็นตัวเบาะนะคะ เป็นตัวแขนเบาะ มีเป็นตัวโช้ค มีเป็นตัวฐานนะคะ แล้วก็มีตัวเสียบตัวโช้คตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการประกอบกันเลยค่ะทุกคน อันดับแรกนะคะ ก็เอาตัวโช้คตัวนี้นะ สวมเข้าไปในฐานแบบนี้ แล้วก็เอาตัวครอบนี้นะคะ สวมลงไปให้สุดไปเลย นี่แบบนี้ค่ะ อ่ะ มาดูขั้นต่อไป ขั้นที่สองนะคะ นี่เลยเอาแขนบาร์นะคะ ประกอบเข้ากับตัวเบาะบาร์ก่อน อันนี้เรามีอุปกรณ์ขันน็อตไปให้นะคะ แต่ถ้าบ้านไหนนะคะ มีสว่านนะ ก็สามารถใช้ได้เลย นี่ค่ะ ตัวน็อตสี่ตัวแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวขันเข้านะคะ สว่าน อันนี้จะใช้เป็นสว่านนะคะ เป็นตัวอย่างให้ดูเนาะ อันนี้เป็นตัวอย่างสว่านนะทุกคน นี่เลย อ่า นี่ อืม โอเค เนี่ยค่ะ ประกอบแขนบาร์นะคะ เข้ากับตัวบาร์นั่นเอง เราก็จะมีปลอกด้วยนะคะ มีปลอกใส่ตรงแขนเสื้อใส่ไว้ได้เลย นี่เห็นไหมอ่า ใส่ไว้ได้เลย แบบนี้เลย นี่เลยค่ะ อ่า เดี๋ยวมาดูขั้นต่อไปกันต่อ ลำดับต่อมานะคะ เราก็เอาตัวก้านปรับมาประกอบเข้ากับตัวบาร์ แล้วเอาตัวที่พักวางเท้าเนี่ยค่ะ หันออกมาทางด้านนี้นะคะ ฝั่งนี้ อ่า นี่ก็จะมีตัวน็อตให้อีกสี่ตัวนะ ขันเข้าทีละฝั่งเลย อันนี้ใช้เป็นสว่านเนาะ แล้วก็ด้านสุดท้าย อืม อ่า อันนี้ก็เสร็จอีกขั้นหนึ่งแล้ว เดี๋ยวมาดูนะคะ ขั้นสุดท้ายของเราต่อกันเลย ขั้นสุดท้ายนะคะ เราก็จะได้บาร์ออกมาแบบนี้ และเนี่ยค่ะ ตัวแท่นตัวโช้คตรงนี้นะคะ ทุกคนแค่สวมลงเข้าไปแบบนี้เองนะคะ สวมเข้าไปแล้วก็ให้มันลงล็อกกันเนาะ แล้วก็ขึ้นนั่งไปเลย ขึ้นนั่งไปให้มันแน่นเนาะนะคะ อืม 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 เห็นไหมคะ แค่นี้เสร็จตัวโช้คใช้งานได้ อ่า แบบนี้ค่ะ เห็นไหมไม่ยากเลยนะคะ วิธีการประกอบบาร์สี่เหลี่ยมของเราง่ายๆ แค่นี้เอง